พี่น้องมัคคนายกธรรมกิจทั้งหลายเรากลับมาร่วมอธิษฐานอวยพระพร กับพี่น้องของเราด้วยกันนะครับ อธิษฐานเพื่อการเรียน ชีวิตที่กำลังโตในพระเจ้าอ้อแออ้อแอ ให้เราอธิษฐานเผื่อ กำลังโตขึ้นนะครับก็ให้เราอธิษฐานเผื่อสมเกียรติด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกันพี่น้องก็อธิษฐานด้วยนะครับ ข้าแต่พระบิดาพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณและสรรเสริญพระเจ้าวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายชื่นชมยินดีและตื่นเต้นที่เราได้เห็นสมเกียรติ ที่ได้ลุกขึ้นมารับใช้พระเจ้าหลายอย่างและในเวลานี้ก็เป็นบริกรช่วยในงาน สัมมนาการประชุมสามัชชาคองเกรสของคริสเตียนทั่วประเทศข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์เสริมกำลังและขอพระเจ้าอวยพรประทานสติปัญญาในการเรียนขณะนี้เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าประทานพรแห่งปัญญาที่มาจากพระองค์ทั้งปัญญาฝ่ายโลกและสติปัญญาฝ่ายวิญญาณที่เขาจะเรียนรู้จากถ้อยคำของพระเจ้าและจะดำเนินชีวิตอยู่กับทางของพระองค์ขอพระเจ้าโปรดอวยพรด้วยเถิดโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าและบัดนี้ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวในชีวิตของเขาและเขาจะรับพรและเขาจะรับการเตือนสติจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ให้เขาเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าด้วยฤทธานุภาพของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราขอพระคุณและสรรเสริญพระเจ้าด้วยพระเมตตาของพระองค์ขอบคุณพระองค์ขอบคุณพระเจ้าขอเขาได้มอบชีวิตของเขาไว้ในพระหัตถ์อันสุฤทธิ์ของพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซู ฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ อาเมนขอบคุณพระเจ้าเราปรบมือกับพี่น้องของเราแบบนี้
ก่อนนะคะ